สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาปางจะมาลองวิ่งนะคะในมหาลัยเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:50นะคะ มาจอดรถ อยู่ข้างในมหาลัยแล้วนะคะ ก็ จะลองวิ่งดูค่ะว่าเส้นทางจะเป็นยังไงนะคะ เห็นมีคนรีวิวว่าแบบ เส้นทางน่าวิ่งมากๆนะคะ ระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตรต่อ 1 รอบเนาะวันนี้ก็ตั้งไว้ก่อนว่า 2 รอบนะคะ ถ้าไหวก็จะ 3 รอบ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะไหวกี่รอบเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเก็บภาพบรรยากาศกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ อันนี้เพิ่งจอดรถไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองวิ่งกันดูนะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะ เวลาก่อน6 โมงเช้านะคะ โอเค พร้อมแล้วลุยกันเลย ทุกคนวิวสวยมากๆเลยค่ะ ดูสิ ฮัลโหล ตอนนี้วิ่งครบแล้วนะคะ ก็กำลังเดินเล่นอยู่ ตอนนี้อยู่บนสะพาน นี่ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะที่นี่ <laughs> สวยงามมากๆเลย ค่ะ ตอนนี้กำลังเดินกลับนะคะ ก็แดดจ้ามากๆนะคะ เมื่อกี้แวะถ่ายรูปเลย <laughs> ตอนนี้ก็ 15 กิโลพอดีนะคะ ก็จริงๆวิ่งประมาณ 14 โลอะอีก 1 โลที่เหลือคือเดินถ่ายรูปนะคะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็จะเดินไปเรื่อย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 7:49 นะคะ โอ้โห ใช้เวลานานมากเพราะว่าจะบอกว่า วิ่งหลงนะคะ วิ่งมึนไปมึนมาในมอเชียงใหม่นะคะ <laughs> คือแบบวิ่งวิ่งไปวิ่งมาอ้าวทางตันนะคะ วิ่งไปวิ่งมาอ้าวทางตันอีกแล้วนะ <laughs> แล้วก็วิ่งวนไปวนมานะคะแบบว่าตรงไหนที่เห็นคนก็พยายามจะวิ่งตามเขานะคะ แต่บางทีก็อินดี้นะอยากแบบอยากแหวกแนวเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ว่าจะออกแล้วนะคะ ปรากฏว่าเดินลงอีกหนึ่งรอบนะคะ หาทางออกไม่เจอค่ะ ตายแล้วทางออกอยู่ทางไหนล่ะหาไม่เจอ โอเคค่ะ ก็เดินวนไปวนมานะคะณ บัดนี้ก็คือ 16 โลนะคะ จะ 17 โลแล้วนะคะ เดินหลงต่อไปค่ะ ตอนนี้กลับขึ้นบนรถแล้วนะคะ ก็ มีความหลงจริงจังนะคะสำหรับมหาลัยเชียงใหม่ที่นี่นะคะ ก็เป็นสถานที่วิ่งที่ดีค่ะ เพราะว่าแบบบรรยากาศดีแบบธรรมชาติสวยงามนะคะ แล้วก็มีคนวิ่งก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ก็จะมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจที่นี่นะคะ เดี๋ยวก็ยังไงก็จะมาวิ่งที่นี่บ่อยๆนะคะ ในช่วงที่มาอยู่ที่เชียงใหม่ที่นี่นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ